ใครหนอที่จะมาของเด็กกับโยมจองเป็นเจ้าภาพ เชิญเชิญคุณโยมผู้ใจเมตตาทุกท่าน มาร่วมด้วยช่วยกันเถิดนะ100 บาทท่านที่100 บาทท่านที่6ที่รอเจ้าภาพอยู่ เชิญเถิดนะมาร่วมด้วยช่วยกันเถิดใคร หนอคืนนี้มีสุดท้ายแล้ว ก็ห้ามหยุดบุญนะแต่ให้แด่เด็กนักเรียนร่วมกันเถิดเราช่วยนักเรียนที่ยากจนที่อดมื้อกินมื้อ เพื่อได้เรียนหนังสือ มาร่วมช่วยกันเป็นเจ้าภาพ100 บาทท่านที่6ได้เจ้าภาพแล้ว100 บาทท่านที่7มาช่วยกันเถิดนะ คนที่7นี้คนที่10นะมาร่วมด้วยช่วยกันเถิดนะใคร ท่านใด ใจดวงใจ เชิญนะคุณโยมผู้ใจแก้วมาร่วมด้วยช่วยกันเถิด100 บาทที่คุณโยมได้รวมใจกันเพื่อเป็นเจ้าภาพทุนการศึกษา มอบให้แด่นักเรียนโรงเรียนใจร่มไทรที่ยากจนในวันที่ 24 ที่จะถึงนี้มะรืนนี้ก็เดินทางไปมอบให้แล้ว พร้อมกับนำมาเราได้ร่วมแรงร่วมใจให้ทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนร่วมกัน ซึ่งตอนนี้คือเด็กนักเรียนคนที่ 12 ที่รอเจ้าภาพอยู่ ก็คือ100 บาทท่านที่ 14เลยนะแต่เจ้าภาพใหญ่ลำดับที่ 8จะเป็นคนนำหัว ใคร เชิญนะมาร่วมแรงร่วมใจกันเถิด100 บาทท่านที่ เจ้าภาพ100 บาทท่านที่ 6ได้เจ้าภาพแล้ว100 บาท 7มาร่วมด้วยช่วยกัน ใครหนอเด็กนักเรียนคนที่ 9 นี้ รอท่านผู้มีใจเมตตามาช่วยเป็นเจ้าภาพและ100 บาทท่านที่ 10เพื่อเติมเต็มทุนการศึกษาเด็กนักเรียนทุกโยมทั้ง200ดวงใจช่วยเป็นเจ้าภาพขอให้คุณโยมจงรวยทรัพย์รวยบริวารรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะเจริญพรจ้าคุณโยมใครหนอใครหนอจะ ใครหนอที่จะมาจองเป็นเจ้าภาพใหญ่ โดยเป็นเจ้าภาพจาสาธุ เริ่มต้นทุนเด็กนักเรียนคนที่13 200 บาทแล้ว นะขออนุโมทนานะคุณโยมผู้ชายคุณนายผู้หญิงทุกท่าน มาร่วมแรงร่วมใจกันเถิดเราเปิดจิตเปิดใจสักนิดมาร่วมด้วยช่วยกันเถิดนะใคร ใครหนอเจ้าภาพใหญ่ 1,000 บาทจังหวัดใดหนอที่จะมาช่วยเป็นเจ้าภาพ ลำดับที่9ให้ทุนแก่เขา 1,000 บาทเชิญเถิดนะมาร่วมแรงร่วมใจกันเถิด100 บาทท่านที่3ได้เจ้าภาพแล้ว100 บาทท่านที่4มาช่วยกันเถิดนะใครหนอใครหนอ ท่านใดหนอที่จะมาให้เจตจำนงจองเป็นเจ้าภาพ เชิญเธอคุณโยมผู้ใจแก้วมาร้อยดวงจิตช่วยกันเถิดนะ ท้ายโยมช่วยสักหน่อยเถิดนะมาจองเป็นเจ้าภาพกันเถิดณตอนนี้100 บาทหากคุณโยมช่วยเป็นเจ้าภาพใหญ่ได้ช่วยสักหน่อยเถิดนะ 1,000 บาทท่านที่9 100 บาทที่เรารวมใจกันทุนเด็กนักเรียนคนที่มาช่วยกันนะส่วนข้าวสารก็มีโยมที่เล็กนะโยมที่เล็กร้านเกาเหลาเลือดหมู ที่อยู่ด้านใกล้ๆตรงใกล้ตรงนี้ นะ เพื่ออุทิศให้แก่โยมพ่อเป็ด โยมแม่สังวานประจักษ์ครับ นะอุทิศบุญให้เขา